ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้ก็ไม้ไม้มาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปตอกทางอ่า ตอกซอยทางอ่าอ้ายพามีแล้วก็ทางแม่แสงแล้วก็เอื้อลาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็ทางน้องธงก็อ่า สิไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยไปซอยทางอ่าอ้ายพามีเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยโอเคเนาะเดี๋ยวอ่าไปหาทางอ้ายพามีเพิ่นก่อนเนาะ อ่า สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
โอ้ยสบายดีเด้อ
อ่าพากันบึกบืนขนาดเลย
สบายดี
แล้วเราบ่นี่นะ
เอา
แล้วยังสิยับไปแตะขึ้น เออยับยับกระแตะลงเลยแล้วเอาไปอันแม่น
ยับลงมา ตอกอันนี้ไปทางเดิม
แล้วละแล้วละ เอาคือคนมาทางนี้เบิดสิตอกมึงได้ต่อนี่
เอาต่อตัวนี้ได้หนิเวลาแกะนี่ออกเลยเนาะ
แกะออกแล้วยับลงแล้วจังตอกไปทางเทิงให้ลมมันเข้าก็ดี
แม่น
เอามาเดี๋ยวสิงานออกแล้วว่าแก ใส่อะไรเลยกระปูนะ
กลับสบายดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง
สวัสดี เวลาไหม
พบพบกับทรงสลายแล้ว
สบายดี
สบายดีเด้อน้องทอง
สบายดีสบายด
สบายดี
ี
น้องพามี
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อสาวแสง
สบายดีเอล่ะ
สบายดี
สบายดี
เอา
ระวังเหยียบ
หันใส่กันเนาะ
เอามาเอาเวลา
แม่น
ลาเบิ่งลูกกล้องอ้านะลูกได้บ่
ได้แล้ว
จำหน้านี่เด้อ
หืมหืมหืม
เพราะว่าเพิ่นใส่แต่ก่อนแล้วเพิ่นเบี้ยวขึ้นตามมานี่เนาะเพิ่นก็อัดทวนหั่นนะ
ให้น้ำให้ดิ แม่นเพื่อนน่ะขึ้นมาทั้งดูตาสโลง
เอาไปไว้พุ่นหลังโต๊ะ เออ
ออกกันเนาะ
แม่นแม่น ถ้าตรงที่อันนี้ก่อนเนาะ บัดนี้อัดตัวเทิงเนี่ยมันสิเย็นก่อนเนาะ
แม่นให้ลมมันเข้าแน่
เอาใหม่มาล่ะ เอาใหม่มาให้ยัง เอามาให้ยัง จะที่บ่อัด สั่งกัน
บ่คันเจ้าว่า เอานี่ลงไปยังยัง
มาตอก
เออ
ไปค่ะ ลงไหม แต่กาการที่ดินลายกับโดนไปแล้วยันปวกเลย
เอายกขึ้นน้อย
เออหน่อยนึงเออประมาณนี้
ตอก
กูใส่เส้นนี่บ่ล่ะ
ยกไปอีกหน่อยหนึงเบื้องเลยเออเออเออ
ใส่อีกก็ได้ไหม ใส่อีกก็ได้ปะต้องเอาออก
เอาออกก่อนไหมเอานี่ออกใส่เส้นก่อน
เอาออกก่อนบ่เดี๋ยวมาเหยียบนะคะ
ตัดซอยตัวนี้ออกแล้วใส่ใส่อันนี้ใส่
ใส่นี่บ่ล่ะ
โอ้ยใส่สี่อัน ใส่ห้าเลยใส่เพิ่มอีกอันหนึ่งก็มีใส่สีประมาณ ใส่สอง
เอาตัวนี้ออก
บ่อย่าเลยเอาจะเอามาใส่อันหนึ่ง
อ่าโทรศัพท์น้องธงเนาะ ตากแดดคักอะไรนี่
นี่นะเขามี
โอ้
ประมาณสิบอย่าง
เขียวไว้หมองใดเนาะ ตากแดดคักขนาดเลย
ประมาณนี้เนาะ
น้อยหนึ่ง
เออเออ
ก็นั่นแหละมันเงาตัวอีก
แล้ว
มามาสิตอก
ว่าหนึ่งยันไปต่อ คือสิหมักตกแท้แท้ ท้อง คือสิหมักตกแท้
แม่นแล้ว
พอจะตอกมาจะตอกมันพูด จะต้องเฮ็ดตอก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 ก่อนทีแรก
อืม ย่อเลย
มันมันคนตีมันสั่นโพด
เออ เจ้าเฮ็ดตอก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 ก่อนทีแรก
เอาเขาตีตัวหนึ่งเลยค่ะ เจ้าไปป้าใช้
จากมันใช่แล้ว ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวดิดิ ดูมัน
เอาอีกด้วยแสงบังบังยังบัง เออได้บัด ใส่อันหนึ่งอยู่พี่ ได้ตอบไปดอกน้องทงเลย
ต่อต่อ
จะเฮ็ดโคตรเยอะกับตอกให้มัน เอาเบิ่งเพิ่นว่าเจ้าบ่ซอย
โอเคเนาะ
น้องน้อยเพิ่นว่าพี่ซอยกัน
ตอนนี้ก็ สิ อันนั้น แล้วแล้วพังนั่นก็มาพังนี้เลยเนาะบัดนี้เนาะ
ให้น้องทงขึ้นได้บัดนี้
สิมาพังนี้ขึ้นตอกแล้วก็ทีบ่
โดยสบายดี
เอาเปิดเปิดแล้ว
เบิ่งดูให้หลาเปิด
ขึ้นตอกแล้วก็ทีบ่
พอใหญ่จะขึ้นต่อสังกะสีได้บัดนี้
มาลองนะ
มา เดี๋ยวจะจัดการ เดี๋ยวจะขึ้นไปตอกเลย หาไม้แป้นหาไม้มาใส่
เออจะทงจับไม้มาซอยกันน้องใหญ่
มามา
สบายดี
เออ
บายลูกสาวคอยเปิดกล้องก่อน
ไม้แนวลงก่อนบ่
กันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เจ้าก็ไว้ข้ามจะเลย
อัดควรมันนี่เฮ็ดอันนั้นนี่เด้อนี่สิใส่ไม้บ่อยจังได แต่แล้วมันขาดเข่าเปียกบ่เด้
อันนั้น
มาหาไม้มาห้องดูนี่เหยียบแล้ว
เอาเอาไม่ไม่ลูก ไม่ว่า บอบอยาละยาละบอตะวันบอ
ดูแลลองขวบลองขวบเบิ่งเด้อ
มันจะพายพาย ยอดมัน
นั่งคือไปนั่งอยู่พุ่นนะ เออ คุณเจ้าไปเอาไม้มัดมาให้ข่อยพุ่น
ลอง
เบิ่งเด้อลองขวบลองไม้เด้อ เจ้าเจ้าต้องเหยียบตามตามไม้ฮะน้องพงเหยียบเหยียบอันเราลองไม้
โอ้ย
มาใส่
เอา
บ่อยู่
เอาตัวตัวขวบใส่ไงตัวไงใส่อันนั้น เบิ่งให้มันถึกได้ลอง
มันถึกแล้ว
บ่ถึกบ่ถึกบ่
บ่ถึก ดวงใจบ่ มาบัดนี้ติ
เอาไม่ใจดิเป็นยัง
เอาเข้าไปในเลยเข้าไปในเลย
เข้าไปอีก
เอานี่
เออ
เดี๋ยวทงไว้ก่อน
ฮะ
มันบ่ได้เลยนี่ร่องมันบ่ถึงกัน
เออบ่ถึงบ่อันนั้นมันลงขวบแล้วลงงายนะเจ้า เจ้าต้องเอาเจ้าต้องเอาตัวนี้ไป
ลงไง ลองคุยกันแล้วทางนั้นนะ
ปินพุ่นมาจากบัดนี้
อันนั้นเจ้าเอาตัวนี้ขึ้นเทิงเลยตัวนี้
พ่อเนี่ยสาย
ตัวนี้ขึ้นเทิง
สบายดีล่ะ
สบาย
โอ
สบายดีเด้
้
อ
ยสบายดีจังล่ะ โดยสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
โอ้ย
โดย
เอ้ยสบายดี
โดยกำลังยังมุงหลังคาบ่นะ
แม่นมุงหลังคา
หลังคาเออ
ปลูกไว้นี่ก็ได้ใช่บ่
ข้างนอกเพิ่นก็ซอยอีกบ่อันนี้
เอาปลูกในนี่ไง
งาม
เอาไปสิบ่ได้
พี่น้องพี่น้องเอ้ย
อย่างนั้น
เงินกระเป๋าได้เนาะบ่ได้ล่ะ
บ่ฮู้
ได้บ่ส่งลงแล้ว
ยังอยู่พุ่นบ่ เออ มื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
เรียบร้อยแล้ว
ตอกเลยไหม
ใส่ส้นสูงเลย อ่าส้นสูงหามไม้พุ่นระวังล้มเด้อเด้อ
ใส่แล้วบ่ เอาเอาอันบุ
ตามข้าแม่นะ
บ่ตอกใกล้ร่องเด้อตอกตอกเทิงตัวนี้มัน
เออ คือไผนี่นะ น้อยนะ เออก็น้อย ชื่อบ่ บ่เนาะจะหามาซื้อบ่ เออ
ตอกตอกร่อง
สบายดี
โอ้ยสบายดี โอ้ยตอบครับ แน่นอนได้ล่ะเนาะ
ถึงบ่
บ่เอาเลยต่อเลย
นี่
ไปตอกกลางๆลงเด้อแบบว่าจะหัวเลย เอาเอากลางๆเอา
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
ได้บ่
เอาเลยกระปูมาอีกแม่ล่ะ
พอไหม
พอแล้วพอแล้ว
วัดพอมานับเจ๊ยังออก
เยอะล่ะ
อ้าวคือปัญหาเราลงมา
เด้มาลงในแท่ง เออไปกล้องก่อน เห็นอยู่บ่ เออเห็นอยู่
เบิ่งกล้องให้ในเด้อทางนั้น
เออเห็นอยู่เด้อ
เอาง่ายง่ายลูก คนมา
คอยลงไปน้องเด้อ อาจจะเหยียบไม้นะลงเหยียบ ตอกอยู่แล้วบัดนี้พี่น้อง
เงินให้ คอยชื่อชื่อได้ เจ้าชื่อชื่อบ่ได้ มีประจำครัว
เยี่ยมเลยก็แล้วเลยเนาะ อันนี้ใส่ไฟซื่อๆบ่
เรื่องนี้เป็นหน้าเลยที่
เอาเมื่อนั้นเขาตอกได้ฮักออกนี่ได้ไหม
เลย เรื่องเป็นมาหาว่า อ้าวเนาะ ว่างเลยหน่อยเด้อ เพิ่นได้ตรงล่ะ
เห็นอยู่บ่ของข่อยนี่เนาะ
ล็อก
เอาบ่ได้เปิดให้ข่อยบ่นี่
เอ้า ใช้วานลูกเปิดเอา
เปิดอยู่ ลูกข่อยเปิดเป็นบ่เนี่ย
ฮะ
เปิดอยู่เปิดอยู่ เอาไหมคนรอซ้ำอาย
หาในมาแกะ
เอาบ่ มักบ่เลยล่ะ
เจ้าสิใส่ไหมใช่บ่
ฮะ
ใส่ไหมบ่
โอ้มันมันโบแน่นได้เวลาเลย
บ่แม่นนี่นะป้าไปก่อนตอกไม้นี่แหละจังเอาไม้น่ะตอกใช้บ่นี่
มันมันแบบมันห่างโพได้ไหมนี่ล่ะ มันห่างโพได้ต้องใช้ไม้แล้ว
ก็นั่นแหละเออไปแจ้งนี่นะ แต่ว่าให้เจ้าตอกตัวนี้แล้วก่อน เอาหน้าป้าไปก่อน ตอกไม้เสร็จก่อน
มาสมัคร
เข้าใจไหมคะ
โอ้ยกล่องเนาะ แม่มึงรู้ฮะละที่ออกก่อนก็ได้ รถมันห่อนเลย ไฟบ่
เปิดใหม่
ฮะ ว่าจังไดก่อน
เปิดใหม่ เบิดไพ่นี่แล้วก็เบิดแล้ว
ออกใหม่เด้ ออกใหม่
คือเอาแหละ
มา
นี่คือยาว
ระวังนะระวังนะ
ยาวเลยไหมนี่ ยาวกว่าเก่า มื้อหน้าตัดเลยเนาะ ตัวนี้เขาตัดมื้อหน้าลืม
ตัดออกหน่อยนึง ส่วนกันหน่อยนึง
ก็เลยว่าเรื่อยกิน มาแล้ว อะไรเลย
เจ้าออกให้ให้ข่อยบอลละตี
เอาไปเลยบอกเป็นนี่เลย
ได้แล้ว
อ่าตัวสั่นบ่มีบ่ เอาออกหน่อยนึงเพราะว่ามันนั่นนะพวก เกิดคือสิบ่ได้ใส่ไข่เขียวนะ
เฮ้ยตายได้ที่ละ
น้อย น้อยเอ้ย ถ่ายไปเลยลูก ระวังค่ะ
ใส่บ่
Thank you.
คนถูกหัวให้ยิ่งลายกันนะ
ป้าตัวเสียงเอื้อมสิไม่ลงเลยตีเลยพามีเลยประจัก
ลงแล้วบ่
ว่า
เอา
อ๋อมันตกค่ะ
ยังสิโต
ไม่
ไม่จะ
เอาไปยากจะตกแล้ว ยังไม่
บ่อยากเอาตกกันไปตก
เออ
เจ้า ดีเลย
ยับไปดูตรงมาถึง อันนางเวลาจะถ่ายคลิปเดี๋ยวเจ้าก็ฮู้เวลาหยุดหน่อยเด้อ
ยับไปใส่
มาเป็นเป็นวันนี้
สู่ตลาดเด้อ
เวลาเอ้ยจะตัดสั้นโพดได้
นะ
ถ้าตัดเอาไว้ยาวๆเลยมันจะเทิงหมดเลย
แล้วได้ทำนานแล้วเด็ก
นี่ก็ลูกที่สุด
เป็นแลนเจี๊ยบเหรอ
เป็นขนาด
ตัดยาวๆไว้จงยาวนี่
ยัง
นะ ก็ทาง ที่หนัก
ต้องแล้วบ่ทง
แล้วแล้ว ตอกขางเฉย
ลงมาเลยก็ได้
ไปซื้อคู่ไปเรื่องอะไร เออ
ข้าเจ้าได้ขอเป็นแม่เธอบุญเลยรวย แล้วก็
สาธุเหรอ
ขนาดคนเป็นแม่เจ้าแท้เขายังเรามีอะไรเจ้าจะยังฟังความคอย
จะต้องฟังคนเพิ่นเด้อ
ก็หลาไว้เลยบ่ละ
ฮะ
เลยบอก
ว่าอย่างงาม
อ้าวอาจจะขึ้นมาต่อทางกูก่อนค่ะ
เอาข่อยข่อยเอาตัวยาวนี่แหละก่อน
ต้อง ว่าอย่างต้อง
เออ
เออบ่บ่เฮ็ด
ข้าเจ้าจะก็ตอกตรงกลางนี่ก่อนเลยใช่ไหม
ไป
ตอกกลางนั่นแหละก็จังตอกในเอาแต่เลยเป็น เอาผักกระแตออก เอาในเลยเออ
กูเวลาหยุดเดี๋ยวเราตีเด้อ
สิหยุดอยู่ดีสิหยุดที่ยังกระถ่าย
เด็กผู้ใหญ่ลงมือแล้ว
ยันว่ายาวเป็นยาวโพดได้หาเขาขาดตัด
ยาวเลยบ่
เวลา เวลาถ่ายคลิปอย่าลืมเปิดไมค์เด้อ
ยังบ่ได้ปิด
เอาอีก
สิบหกนาทีแหละ
ยังที่อยู่เอา
ของประทงในที่อยู่โพดนะ
ออกมาแล้ว
เป็นบุคคล เดี๋ยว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 
เทศบ่เนาะตัวนี้ได้ตัดบ่
เฮ้ยเหี่ยวไปแล้วนี่เนาะ
ต้องไปตัดอยู่
น่าไปนั่นน่ะ
เอาขึ้นเครื่องเลยก็ได้โคตรเนาะ
นี่ อะไรวะ
บ่ได้ สั่นก็ได้โพด
เอาเอาเสียมาพุด เอาเสียมาพุดเป็นร่องๆ ให้น้องง่ายเอาเสียมาพุด
นั่ง
น้องง่ายน้องง่ายละเสียมาพุดละ
เจ้าแล้วไว้
เอาเสียมพุดละ นี่ก็เสียม เออ เสียม นี่ เอาไป
ฝากแล้วเนาะล่ะเนาะ ครึ่งกับบริญญาครึ่งกัน เปิดเลยนาทียัง
โอ้ยไปทางข้างหลัง
สิบหก
ตัวถ่ายให้แบบว่าเห็นใกล้เห็นใกล้แบบย่างมาย่างไปจะได้มันเห็นนั่นน่ะเออ อันนี้แบบนิ่งเลยแบบบ่ได้แล้วเนาะ ผักไปได้พี่น้อง
ขุดเลยขุดตามได้เลยล่ะ เออเนี่ย ขุดเป็นร่องมาเลย ขุดเจ้าขุดปูเลย
เบิ่งดูเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเดี๋ยวบ่เห็นก็ได้บ่เห็นเองก็ได้ หลายคนมัน
ที่จะหมดประจำ มาไปถือกันมาเลย ถ่ายคลิปอยู่
เนาะเวลาได้เลยเนาะ คือเข่าบ่
โดย อ้ายล่ะพอเย็นลงมาเนี่ย ไม่ต้องมีเดียวเนี่ย
มันสูงพอเลย
สูงสตาร์ทออกหน่อยนึง
เอาเสียมขุดลงเอาเสียมขุดลง
พุดลงก็ได้ทง
ซับซับมา
ใช่เลยเสียง
ได้เสียมข้างหลังเจ้า
เอาเลยลูก เอาไปหาของ ไปเรื่องกินกันยัง ว่านี่ลืมบอกว่าว่าอุ่น เริ่มอุ่นมันอุ่นหลาย
เออไม่นี่มีทั้งสั้นทั้งยาวเลยทงเลย
มาตัดเลยตัวนั้น
เนี่ยคอยตัดได้นะ
ตัดบ่
สลาละตัด
เวลาตัด มาเอาตัวนี้ใส่ เอาตัวนี้ติดเลย
เอารถยาวรถใส่
เนาะ นอกตะปูกัน ค่ะ บ่มีแล้วว่าคนปีนขึ้นเนอกจะมีอะไร
สิปีนสิปีนขึ้นไปเห็นเห็นดีครับ
มามาปะ
เอาอย่างนี้
เนาะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ไอ ไอธง
คือสิเย็นเนาะสละเนาะบัดนี้
โดยในที่สุดก็สำเร็จ
ลองเข้าไปปิดเบิ่งดูหาสละ
มีแต่เอาพักอันเอาสังกะสีไปแอะบังเขาเงินครัวนะ
โดย มื้อนี้สิทันอยู่บ่ค่ำเลย
เอาบ่อยสังกะสีด้ามแผ่นนะเด้เด้
เนาะข้างใน น้อยเก็บตอน หอยหมอหอยยางเนาะ เป็นยัง
น้องทง มันเป็นอะไรนี่
หาพยางหรือว่าหาหยังก็มาขัง
เอา
มาโอ้ยลาได้ยังมานะลูก
แกงเขียด
แกงเขียดโอ้
ตัวโลก
ไผเอาให้
ใช่คือ
เอ้ยชน
เอื้อยยังใช้ลูก
เนาะ
ละซา
อืม
น้อย
น้องซน
ทง
บ่แม่นของข่อยได้
อ่ะจับไม่ค่อยในเช็ดบนหอยหมอให้เราก่อน
กำลังเลื่อยนี่อยู่เด้
เออล่ะ มือนิ่งๆเด้อ มันสั่นเลยมือนิ่งๆเลย
ฮะ
นิ่งๆนะ สั่นเอาเลยครับ
ยิ้มเปื่อย
เอาเลยบ่
เบิดระเบิดแต่ละปีจับก็ได้ที่ บนหอยหมอหอยยัง เบิดระเบิดตะปูคอยล่ะ
เดี๋ยวเอานี่
มาให้พี่ละตี
คนตา
มาก่อนบ่ได้
พ่อมึงตาย ไอ้ทงสู้ๆ
น้องทงไปใช้ มาโอ้เอาลงมา ว้าอ้อมเขียดนี่ได้กินหลายเฮือนเลยเนาะ
โอเคเรียบร้อย โอเคเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงก็เฮ็ดให้น้องเพิ่นแล้วแล้วเนาะนี่ อ้อมไปเลยเนาะก็ซอยทางอ้ายพามีเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย โดย ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทางน้องธงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อพี่น้อง โดยเนาะ ทางน้องธงก็สิขอลาไปก่อนเนาะโดย ก็ขอให้พรให้แม่ เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ โดยทางน้องธงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี